สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปการอ่านดวงชะตา ประจำเดือนเมษายนของคนราศีสิงห์นะคะ พลังงานนี้อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลย ถ้าไม่ชอบกดข้ามไปได้เลยนะคะ โอเค เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าพลังงานประจำเดือนนี้ของคนราศีสิงห์เป็นยังไง พลังงานจะเฮงจะปังหรือเปล่า จะร้อนดังเดือนเมษาไหมนะคะ จะร้อนหรือเปล่านะคะ ในเดือนนี้มีแต่คนมาขอความช่วยเหลือ มีคนมาพึ่งพาใบบุญตลอดเลยเดือนนี้ มีคนมาพึ่งพาใบบุญตลอดเลยนะคะ คือพอมีคนมาพึ่งเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณเข้าสู่วิกฤตความเสี่ยงแล้วนะคะ เข้าสู่วิกฤตความเสี่ยงแล้ว อะไรก็แล้วแต่ที่มันหลุด balance ไป มันค่อนข้างจะมีความพังเลยแหละนะ ถ้าไม่ระวังตัวนะคะ บอกตรงๆว่าสิ่งที่จะทำให้การช่วยเหลือณปัจจุบันส่วนใหญ่สิ่งที่จะเข้ามาหาคนทุกๆราศีทุกๆคนเลยตอนนี้คือน่าจะเป็นสถานการณ์ทางการเงิน เพราะว่าความเครียดของเขา พอเขาเครียดปุ๊บ คนส่วนใหญ่เครียดอยู่ไม่กี่เรื่องค่ะ คนส่วนใหญ่เครียดอยู่ไม่กี่เรื่อง และหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องเงิน พอเป็นเรื่องเงินปุ๊บ มีคนมาขอหยิบยืมแน่นอนค่ะ คนราศีสิงห์ มีคนมาขอหยิบยืม แต่ถ้าคนราศีสิงห์ที่เคยกระทำต่อคนอื่น บอกได้เลยว่านี่คือเดือนแห่งการชดใช้เวรชดใช้กรรมคืน คือ ถ้าหนีหนี้อยู่ คุณก็จะมีโอกาสเจอเจ้าหนี้แบบโปะแตก แต่ถ้าใคร ที่ มีลูกหนี้นะคะ หรือยังไม่มีลูกหนี้ คุณจะมีลูกหนี้ แล้วคือคุณรู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณรู้สึกว่าคุณได้ช่วยเขาแล้วคุณสบายใจ คนราศีสิงห์เนี่ยรู้สึกว่าได้ช่วยเขาแล้วสบายใจจังเลยอะไรอย่างเงี้ย รู้นะว่าเสี่ยงอ่ะ แต่ว่าก็แบบอยากช่วยเขา อยากแบบ สงสารนะ เวลาตอนเขามาขอยืมเขาดูน่าสงสาร โคตรน่าสงสารเลยอะไรอย่างเงี้ย บางทีอยากให้คนราศีสิงห์คิดอย่างนี้ว่า คือ ในวันเนี้ยเราสงสารเขา แต่วันข้างหน้า เขาอาจจะเป็นคนที่ต้องสงสารเราก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นระมัดระวังให้ดีนะคะ ตอนนี้ถ้าใครที่ทำงานที่เป็นงานอิสระนะคะ ค่อนข้างดี ค่อนข้างปัง แล้วมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ เดินทางแล้วดี เดินทางแล้วปัง เดินทางแล้วมีเงินทองไหลมาเทมา เป็นเรียกว่าอะไรอะ เป็นได้โชคจากการเดินทางนะคะ ได้โชคจากการเดินทาง มีเกณฑ์เปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่ ย้ายที่อยู่นะคะ เป็นการเปลี่ยนงานที่เป็นการตัดสินใจที่คุณค่อนข้างกล้าได้กล้าเสีย กล้าได้กล้าเสียนะคะ คือแบบว่ายอมตัดฉึบแล้วก็ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่แบบว่าไม่เอื้อระเหยอะ คือยอมไป ยอมจบเพื่อความสบายใจ เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ทำงานแล้วมีแต่คนมาขอความช่วยเหลือ เพราะว่า1คุณอาจจะเป็นคนที่เก่ง แล้วก็มีทักษะในงานด้านนั้นมากๆ แล้วทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยอยากมาขอความช่วยเหลือ จนบางครั้งอะตัวคุณเองคุณรู้สึกว่าฉันอึดอัดอะกับสภาวะแบบเนี้ยไม่ได้อึดอัดที่ มีคนมาขอความช่วยเหลือแล้วไม่อยากช่วยเขาไม่ใช่นะ แต่มันเป็นความอึดอัดที่ว่าคนเราอะค่ะพอมีคนไว้ใจมากๆแล้วอยากให้เราตัดสินใจอะไรให้ หรืออยากให้เราช่วยตัดสินใจอะไรอะไรอย่างเงี้ย บางทีมันกลายเป็นว่าความอึดอัดเป็นความอึดอัดใจ เพราะว่าเก็บเอาความรู้สึกของเขาซับเอาความรู้สึกของเขามาไว้ที่ตัวเองด้วย ซับเอาความรู้สึกของเขามาไว้ที่ตัวเองด้วยว่า เอ๊ะ ถ้าเราตัดสินใจแบบนี้เขาจะโอเคไหมอะไรอย่างงี้นะคะ บางทีก็คือคิดถึงใจคนอื่นมากเหลือเกินนะคะ คิดถึงใจคนอื่นมากเหลือเกินนะคะ ถ้าเป็นงานอิสระเปลี่ยนแล้วดีค่ะ เปลี่ยนแล้วดี ไม่ต้องเป็นงานอิสระก็ได้ แค่ย้ายจากที่เดิมอะ เสี่ยงหน่อยแต่ไปเถอะดี เปลี่ยนแล้วดีค่ะ ไพ่คือจากที่แบบว่า จากดูแบบอันตรายอันตรายแล้วคือแบบเป็นไปในทางบวกเลยอะ เปลี่ยนแล้วดีนะคะ เปลี่ยนแล้วดีได้รับการเสนอชื่อ คือเรียกว่ามันมีความโดดเด่นอะมันมีความโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะ มันมีความโดดเด่น ถ้าเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทาง การไปต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ย จะดีมากนะคะ จะดีมากๆเลย แล้วก็ เราคิดว่าน่าจะเป็นงานที่ตัวคุณเองเนี่ย คุณอาจจะ ชอบอยู่แล้วเป็นทุนเดิม แต่ว่าแค่ไม่ได้แสดงด้านนั้นออกมาให้คนเห็นเฉยๆ บางทีอาจจะเป็นทักษะเฉพาะตัวหรืองานที่คุณรู้สึกว่า อย่างบางคนแบบว่า มีทักษะในด้านศิลปะหรือการเพ้นท์หรืออะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะแบบว่าออกมาทำความสวยความงามแบบเกี่ยวกับเล็บผู้หญิงหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบเพ้นท์เล็บหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ก็คือเป็นไปในทางนั้นก็คือแบบว่าเป็นงานที่ชอบเป็นงานที่รักแล้วก็รู้สึกสนุกกับมันด้วยเป็นงานอิสระช่วงแรกนี่คือแบบว่าอาจจะแบบว่ามีความเสี่ยงแหละทุกๆงานมันมีความเสี่ยงหมดค่ะ แต่ว่า ความเสี่ยงเนี้ยมันจะพาคุณไปสู่ความมั่นคงที่ คือถามว่างานเดิมมั่นคงไหมมันก็มั่นคงนะแต่ว่า เหมือนงานเนี้ยงานที่ถ้าคุณเปลี่ยนคุณย้ายคุณลองกล้าที่จะก้าวออกไปเนี่ย มันเป็นงานที่ทั้งงานที่รู้สึกสบายใจที่จะทำแล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องมานั่งแบกอะไรไม่ต้องมานั่งทุกข์ร้อนกับอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีไม่ต้องมานั่งแบกเรื่องของความรู้สึกหรือความ toxic ในที่ทำงานอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าอย่างที่เราบอกเนาะว่า ในเรื่องของการที่จะคุณจะช่วยใคร คุณจะช่วยใครหรือคุณจะใจดีกับใครอะไรอย่างเงี้ย บางทีเนี่ยมันก็นะ มันอาจจะทำให้ตัวเราเดือดร้อนนะคะต่อให้เราคิดว่าเรารอบคอบแค่ไหนก็ตามบอกไว้เลยว่าความรอบคอบเนี้ยขอให้เสริมกำลังตัวเองเข้าไปอีกว่าต้องรอบคอบเพิ่มขึ้นไปอีกเพราะว่าในเรื่องของเงินหรือ ทรัพย์สินของมีค่าหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมีโอกาสที่จะหลุดลอยออกจากมือ มันเป็นลักษณะ คือถ้าให้ดูตามไพ่มันเป็นลักษณะของการที่มีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนของทรัพย์สินของคุณอะ คือทรัพย์สินเก่าถูก พาไปไหนก็ไม่รู้ แต่ก็มีช่องทางการหาทรัพย์สินใหม่เข้ามาอะไรอย่างนั้นนะคะ นี่คือแบบว่าโดยรวมๆเนาะ โดยรวมๆ ตอนนี้สภาวะใจก็คืออึดอัดแล้วแหละ เหลือระยะเวลาอีกไม่นานที่จะ อดทนกับสิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ เพื่อที่จะแบบว่าพาตัวเองออกไปจากสถานการณ์เนี้ย เพราะว่าไม่อยาก อยู่แล้วว่ามันยิ่งอยู่ยิ่งอึดอัด รู้เลยว่าถ้าอยู่แล้วมันมีแต่แบบมีแต่ทางตัน มีแต่ความรู้สึกที่มันเหนื่อย มันแบบว่าทำยังไงก็ไม่ได้ ขยับตัวนิดขยับตัวหน่อยก็มีปัญหาอะไรอย่างนี้นะคะ คือถามว่าพอเป็นอย่างเงี้ย พอเป็นคนเก่งมากๆอ่ะ มันมีคนขอความช่วยเหลือ มันก็ไม่แปลกค่ะ ถ้าจะมีคนหมั่นไส้ ถ้าจะมีคนหมั่นไส้ มีคนริษยา มาสร้างแรงกดดัน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะทำให้เรารู้สึกอึดอัด ที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดนะคะ เดือนเมษาเป็นเดือนแห่งการทวนเช็ค ทวนคิด ทบทวนของคุณเองว่า คุณแฮปปี้ คุณรู้สึกโอเคไหม ถ้าคุณจะอยู่ที่นี่ต่อ นี่คือสิ่งที่คนราศีสิงห์ ต้องคิดแล้วก็ตัดสินใจในเดือนนี้นะคะ แต่ถ้าถามเรา เรารู้สึกว่าการไปอ่ะ มันจะดีกว่า แต่ถามว่ามันจะสว่างไสวไหมคะ มันจะแบบว่าปังไหมอะไรอย่างเงี้ย ทุกๆการเริ่มต้นย่อมมีอุปสรรคเสมอ เราจะไม่ปลอบใจว่างานนี้มันจะปังนะคะ มันจะเฮงแบบปังปุริเย่แบบไม่มีใครฉุดอยู่ เราบอกเลยว่าทุกๆการเริ่มต้นย่อมยากและใช้เวลาเสมอ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกจุดแล้วอ่ะ มันจะไปแบบมีความสุข เพราะว่ามันเป็นงานที่คุณรักและเป็นงานที่คุณถนัดนะคะ เรามาดูไพ่เสริมดีกว่าว่าคนราศีสิงห์เนี่ยมีอะไรที่ไพ่เสริมอยากบอกอยากแนะนำหรือเปล่า ลาเวนเดอร์ค่ะ รอบๆตัวคุณเนี่ยมีแต่คน support มีแต่คนสนับสนุน คือไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตาม ไม่ว่าคุณจะทำงานปัจจุบันเนี่ย อาจจะเป็นงานประจำอยู่แล้วรู้สึกใจเนี่ย คืออยากออกไปทำอย่างอื่น ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม ขอให้รู้ไว้ว่าคนรอบตัวคุณนะคะ เขาพร้อมสนับสนุน แล้วก็พร้อมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ พร้อมที่จะ ให้คำแนะนำ คำปรึกษา หรือแชร์ช่วยแก้ปัญหาคุณ ในเรื่องของการเริ่มทำอะไรใหม่ๆ คือพลังใจของคุณน่ะ มันจะไม่หายไปไหนเลยค่ะ ต่อให้พลังกายคุณจะเหนื่อยแค่ไหนก็ตาม บอกให้รู้ไว้ว่า พลังใจเนี่ยมันจะไม่หายไปไหนเลย คือเหมือนแบบว่า พลังจะหมดพลังจะหมดอะไรอย่างเงี้ยคุณเปรียบเสมือนเอาง่ายๆเหมือนอุลตร้าแมนน่ะค่ะที่ไฟแดงขึ้นแล้วก็เริ่มกระพริบแล้วแบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่คนรอบข้างคุณคนในครอบครัวคุณคนที่คุณรักเนี่ยคือเปรียบเสมือนคนที่เป็นแบบเป็นเหมือนยาใจอะที่มาคอยแบบว่าทำให้ใจคุณเย็นลงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คอยให้ใจคุณเย็นลงนะคะแต่ว่าคนที่หลายๆคนอยากรู้เนาะว่าปัญหาที่จะเกิดขึ้นกับไอ้คนที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ยเป็นใครเป็นคนที่ ถ้าคุณเป็นคนที่มีอายุเขาอาจจะเป็นคนที่มีอาวุโสน้อยกว่าคุณหรือบางทีแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรนะวุฒิภาวะหรืออะไรอย่างเงี้ยน้อยกว่าคุณนะคะเป็นสภาวะแบบว่า อยู่ใต้ under คุณอะไรอย่างเงี้ยบางทีคุณอาจจะเป็นหัวหน้าแต่คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาแต่ว่าเขามาหยิบยืมเงินคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาขอความช่วยเหลือแล้วคือการความช่วยเหลือเนี้ยทำให้คุณอาจจะแบบมีความด่างพร้อยและเสื่อมเสียบ้างนะคะ แต่ว่าไม่ได้หนักรุนแรงอะไรขนาดนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่เราจะบอกคนราศีสิงห์นะคะยังไงซะเดือนเมษายนนี้นะคะไม่ว่าคุณคิดจะทำอะไรแล้วรู้สึกว่าการวางแผนนั้นฉันเป๊ะมาทุกอย่างแล้วรอแค่ความกล้าแล้วก็กำลังใจที่จะก้าวต่อไป ในงานใหม่ๆหรืองานเพิ่มเติมนั้นที่จะเข้ามานะคะยังไงแล้วก็ขอให้คนราศีสิงห์โชคดีแล้วก็เป็นงานที่น่ารักแล้วก็มีคนให้การสนับสนุนอยู่เสมอๆนะคะนี่คือดวงสำหรับเดือนเมษายนของคนราศีสิงห์ค่ะวันนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะ